ท่านผู้ชมครับขณะนี้เองเรามายืนอยู่ที่ท่าอากาศยานไทเปที่ประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็สิ่งที่พวกเราได้ดำเนินการสำหรับภารกิจ 15 วันเต็มๆนะครับนั่นคือการแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมในแง่ของทุนมนุษย์ครับสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้มีการจับประเด็นได้ในการไปสัมมนาอบรมที่สหรัฐอเมริกาหรือที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับซานฟรานซิสโกสอนให้รู้นะครับว่าวิธีการจัดการในรูปแบบของการจัดการความรู้ไม่ธรรมดาครับมันมีวิธีการกระบวนการหลากหลายครับเริ่มต้นจากเรื่องของ time management นั่นคือเรื่องของการที่จะบริหารจัดการด้านของเวลายังไม่พอนะครับผู้นำยุคใหม่นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีเรื่องของ change คำว่า change ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับต้อง change ทุกวินาทีฮะการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการต่างๆในภาคเอกชนเนี่ยนะครับจะอาศัยเกี่ยวพันกับเรื่องของวิธีการ แล้วก็ต้องมีผลสัมฤทธิ์นะครับสำคัญยิ่งคือมีเป้าประสงค์ด้วย สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับในภาคเอกชนกำลังตึกตาและต้องใจอยู่นะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นที่จะต้องมีคำว่า change เข้ามาเกี่ยวข้อง จะต้องมีเรื่องตัวชี้วัด เราเคยใช้วิธีการในดำเนินการเรื่องตัวชี้วัดหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง KPI Balance Scorecard Competency หรือแม้แต่เรื่องของ tool ต่างๆที่นำมาใช้ในรูปแบบใหม่ๆอาทิเช่นระบบ ISO 9000 ระบบ 14,000 ระบบ 18,000 หรือแม้แต่ SA 8000 สิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยถูกครอบงำจากประเทศมหาอำนาจหลายภาคส่วนครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับวิธีการของคนไทยเราเนี่ยก็ต้องตามกระแส การตามกระแสตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เรียนตรงๆนะครับว่าอย่าเปลี่ยนแปลงจากการที่มีภารกิจอย่างเดียวเท่านั้นกับการที่จะต้องมีคำว่าตามกระแส แต่เราจะต้องมีเรื่องของจิตใจวิธีการกระบวนการต่างๆ ลงไปด้วยนะครับการเติมเต็มวิธีการเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเกิดการเขาเรียกปฏิสัมพันธ์กับผลสัมฤทธิ์และก็ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือการจัดวางเรื่องเชิงระบบ แต่เราหนีไม่พ้นเรื่องของการจัดวางด้านคน คนเหล่านี้เริ่มต้นจากเรื่องของกระบวนการด้านการวางแผน เรื่องการสรรหาว่าจ้างบุคลากร เรื่องการอบรมปฐมนิเทศ หรือแม้แต่เรื่องของการที่จะต้อง on the job training คือสอนในเนื้องาน ยังไม่พอนะครับ เรายังมีเรื่องการจัดทำเรื่องโครงสร้างค่าจ้างเงินเดือน มีการจัดทำเรื่องของการประเมินผลงาน สิ่งพวกนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวพันกับเรื่องของหลักเกณฑ์ในการจัดทำเรื่องตัวชี้วัดทั้งหมด ในองค์การทุกสถานประกอบการนั้นจำเป็นครับที่เราจะต้องมีระเบียบการปฏิบัติ มีข้อบังคับ มีระเบียบการทำงาน หรือมีวินัยในการทำงาน สิ่งพวกนี้จะเห็นใช่ไหมครับว่าทั้งรูปแบบทั้งภาครัฐภาคเอกชนองค์การมหาชน ใช้กระบวนการเหล่านี้ทั้งหมดครับแต่ถ้าเกิดมองในภาคเอกชนนั้นมีกฎหมายที่ต้องมาเกี่ยวข้องมากมายมโหฬารเลยนั่นคือเรื่องกฎหมายแรงงานกฎหมายประกันสังคม กฎหมายกองทุนเงินทดแทน กฎหมายเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เห็นไหมฮะมิติต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะทำให้กระบวนการในการจัดการงานทรัพยากรบุคคลยากยิ่งขึ้น ปัจจุบันนี้เขาเรียกถึงเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์แล้วครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรเนี่ยจะฝึกเฉพาะ ตามความรู้สึกไม่ได้ แต่จะต้องมีการฝึกจากการที่ดำเนินการเรื่องตัวชี้วัดมี career path ของงาน แล้วเราจะต้องมองนะครับว่าคนหนึ่งคนเนี่ยนะครับเมื่อกระเถิบขึ้นไปแล้วเนี่ยจะต้องขึ้นไปอยู่ระดับไหน แล้วในระยะเวลาในการทำงาน 1 ปีเนี่ยนะครับจะต้องฝึกเรื่องอะไร 2 ปีฝึกเรื่องอะไร 3 ปีฝึกเรื่องอะไร อันนี้เขาเรียกสร้างสายความก้าวหน้าตลอดชีวิตของคนทำงานครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่ไต้หวันเพื่อต้องการอยากจะกลับไปที่ประเทศไทยเพื่อแบ่งปันความรู้ประสบการณ์บรรยากาศที่ทั้งหมดที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับจะเห็นนะครับว่ามีความหลากหลายและมีการผสมผสาน แล้วมุมนี้ที่ผมมายืนเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อ15 วันที่แล้วเนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นนะว่าประติมากรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมีความหลากหลายจริงๆ แล้วก็ที่นี่ครับคือท่าอากาศยานของไทเปที่ไต้หวันเนี่ยนะครับ เห็นความพลุกพล่านของคนเรามาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะจะเห็นนะครับว่าการจัดการในเชิงทรัพยากรบุคคลของท่าอากาศยานที่นี่ไม่ธรรมดาครับแล้ววันนี้ครับพวกเราได้มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยสินค้าที่สามารถกลับไปใช้ประโยชน์สูงสุดในประเทศไทยของเรานะครับเอาละครับยังไงก็แล้วแต่ครับอยากจะแนะนำให้เที่ยวเมืองไทยด้วย อยากจะแนะนำเอาเงินต่างๆกลับไปสู่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับอย่าหลงแต่เที่ยวสนุกสนานจากต่างประเทศอย่างเดียวนะครับเอาเงินกลับไปช่วยที่บ้านเรานะครับประชาคมอาเซียนยังบอกไว้แล้วนะครับว่าต่อไปนั้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับไทยเราจะต้องเป็น1ใน 3 ของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอนครับวันนี้ทั้งวันนะครับเราได้มีโอกาสมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็รอเพื่อจะเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยครับแล้วนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับรายการเก่งยกกำลัง3รายการสถานีทุมนุษย์ทุกวันเสาร์เวลา 9 21นาฬิกาถึงเวลา 22นาฬิกาครับส่วนวันพฤหัสนั้นเวลาตั้งแต่ 17นาฬิกาถึง 18นาฬิกานะครับยังไงก็แล้วแต่ครับติดต่อผ่านรายการเข้ามานะครับ 0871382995 0806231680 ครับรับรองนะครับท่านจะไม่มีความผิดหวังกับการที่จะมานั่งรับฟังการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรจากสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ